ลุงเดี๋ยว
อะไรวะ
ลุงจะไปไหนฮะ
เอากูจะไปไหนเรื่องกูไอ้สัตว์
อ้าวเดี๋ยว
มึงถามมึงเป็นเจ้าของปั๊มเหรอ
อ๋อใช่ฮะลุง
ถามอะปั๊มเปิดยัง
ถ้าปั๊มปิดอยู่เนี่ยลุงจะเข้ามาได้เหรอไอ้สัตว์
โอ้แม่งย้อนสอนแล้วเนี่ยโบกแม่งเลยโถ
โอ้โห เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นลุงเดี๋ยว
โอ้เดี๋ย วโบกแม่งย้อน
โอ้โห
แล้วห้องน้ำเปิดยัง
ห้องน้ำ ถ้าเปิดอยู่แสดงว่า
เปิด
ถ้าปิดอยู่แสดงว่า
ปิด
ถ้าเปิดเปิดปิดปิด
หนีบนิ้วกูได้สัตว์โถเดี๋ยวโบกเลยเดี๋ยว
เดี๋ยว โอ้โหใจร้อนเนี่ยเดี๋ยวโอ้โหยิ้มดิ ทั้งหมู่บ้านฟันอย่างนี้หมดเลยป่ะเดี๋ยวลุง
ไอ้สัตว์เป็นกูคนเดียว
เอาเหรอ
ถามนี่จะเป็นแบบกูบ้างเหรอ
เดี๋ยวลุงเวลาขอเขาเข้าห้องน้ำเลยลุงก็พูดดีๆทำไมลุงต้องมาทำท่ากวนๆอย่างนี้ด้วยฮะลุง
นี่ไม่ใช่ท่ากวนเว้ย
แล้วท่าอะไรอ่ะ
ท่าคนปวดตรงขี้
โอ้
นี่มึงจะถามได้ไงนะฮะ
อ๋อเหรอใจเย็นใจเย็นลุง
เดี๋ยวขี้แม่งตรงนี้ขี้แม่งเลย
คือ เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวลุงนู่นเดี๋ยวเอาใจเย็นเอามืออุดไว้
นะ โธ่
เอาเป็นที่เป็นทางห้องน้ำอยู่นู้นป่ะลุง
คนจะขี้แม่งถามอยู่แหละ
กำไว้ กำไว้
แม่งเอ้ยถามนู่นถามนี่อยู่แหละ สัญญาณมีไหมปกติแถวนี้สัญญาณไม่ค่อยมีนะ
เสร็จแล้วเหรอลุง
ไม่เสร็จกูจะมายืนตรงนี้ได้ไงวะมึงนี่กล้าจริงนะเนี่ย
กล้าอะไรลุง
เอ้าก็มึงกล้ามาซื้อปั๊มนี้ได้ไงวะมึงไม่รู้เรื่องอะไรเลยเหรอแถวเนี้ยปั๊มโดยเฉพาะปั๊มนี้นะ
ว่า
เอ้ากูลือกันผีแม่งโคตรดุเลยแล้วแม่งเฮี้ยนด้วยนะปั๊มเนี่ย
ล้อเล่นมาลุง
กูเพื่อนเล่นมึงเหรอไอ้สัตว์กูเคยพาไปดูหนังเหรอมึงล้อเล่นนี่กูพูดจริงๆไม่เพื่อนเล่นมึงนะโชว์เดี๋ยวโบกเลย โอ
ใจร้อนนะเนี่ยยิ้มยิ้มดิ
้ อะ เอาละเคลิ้มเคลิ้มเดี๋ยวเคลิ้มเรื่องตัวอะไรนอนอะ
แมว
แมวพ่อแมวแมว
หมาลุงไม่เห็นเหรอ
ก็บอกดีๆว่าแม่แมวแมวโอ้โหน่ารักดีว่ะขอตัวได้ไหมวะ
อ๋อไม่ได้ของแฟนผม
นี่ข้าวเหนียวมาเล่นอะไรตรงนี้เนี่ย รู้ไหมว่ามันสกปรก
นั่นแฟนมึงเหรอน่ะ
อืมใช่
เนี่ย เหนียว
แต่ไม่ใช่ลุง
หัวเราะเล่นเลยสัตว์แฟนมึงเปล่า
ไม่ใช่ลุง
แน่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 ไม่ใช่ไม่ใช่แต่งตัวคาวบอยเหมือนกันกูเคยดูนะ
ดูอะไรลุง
ภูเขาเร้นลับโอ้โหแม่งมงเหลืองกันทั้งเรื่องเลย
ลุงไม่ได้อย่างนั้น
ไม่ใช่งั้นแล้วมึงเขมวท้องมา
อืมอืมอ่ะ
น่ะแม่งคิดอะไรกับกูอยู่นะไอ้สัตว์
โอ้
อย่าจะบกแบ็กกูสิ
อืม
ไอ้น้องอย่างกูอะถั่วดำไม่ต้องลอดช่องอย่างเดียวกูก็เสียวแล้วไอ้สัตว์โอ้ แม่งจะบกแบ็กกู